สบายดี สบายดีเพื่อนๆ หมดสู่คู่สู่คนเนาะ อยู่กับผู้ข้า Phomma นาขาม โอเคเนาะทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้ ผู้ข้าสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่กลางไฮ่เนาะทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่ได้มายามบ้านเนาะ ก็เลยว่าได้มาหน้าดง ก็เลยเข้ามาเบิ่งเข้าไฮ่เนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคน เฮามาเบิ่งนำกันเลยว่าเข้าไฮ่เฮาสิเขียวงามส่ำใดเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่แคมด่ง อยู่ที่ป่า ซึ่งทางหลังพุ้นก็สิเป็นไฮ่ เป็นเข้าไฮ่ ประมาณนี้เนาะทุกคน ก็สิประมาณอยู่ ความกว้างก็สิประมาณอยู่ 6-7 ไร่เนาะทุกคน ประมาณนี้แหละ บ่กว้างปานใดเนาะ โอเคเนาะทุกคน เฮาไปเบิ่งชมวิวในบรรยากาศกลางไฮ่กันเลย Let's go.